อ่า สวัสดี วันนี้ก็มาอยู่ในเกม incredibox เอ่อ Sepbox มั้ง <laughs> Sepbox เปล่า Sepbox วีไป แหกอ๋อไกเอา แกไอไกเอามันคุกๆอ่ะ คีเมีย โอเค ไม่มีเก็บข้างอื่นเนาะ แล้วก็เอิมเราเข้าเกมแป๊บ โอเค เข้ามาอยู่ในเกมแล้วเนาะ คือเออกระภาพเหมือนพวกกล้อง วิดีโอมากอะ เหมือนกำลังขายกล้องวิดีโอ เอออะไรอะ คำใบ้ <laughs> กรรมการ เดี๋ยวก็ใกล้มันก็ไปแก้ได้ค่ะ คือเขาไม่มางานเล่นแก้กรรมการหรอกนะ คือปกติก็แก้พอได้เหอะ แกใช้เวลานานมากนะการแก้แต่ละทีอะ อ่ะเริ่มแรกเออเดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นหน้าแบบกาย โอ เอ็กซ์ และปากกิกๆตรงนี้มีกาเดียว อันนี้เหมือนไก่หน้ากากกระดาษแปะหน้า ตรงนี้เออ หน้าแบบผีหนังหนังหรือเกมก็อย่าง อันนี้หน้าเป็นแบบมีขาวแล้วก็วงๆเนาะ อ่าหน้ากระดูก อันนี้เป็นปาก โอเคของแรก โอ้โอ้โอ้ เหมือนกับอันนั้นอะ พวกไอ้ตุ๊กตาที่ใช้ ให้ขอบเปลือกวอลนัทอะ นึกถึงอันนั้นอะ เดี๋ยวไง ตรงนี้จมูกเป็นนาฬิกา เป็นเข็มนาฬิกา โอ้ดูเฟี้ยวอยู่นะ แกะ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  แกะแกะ ตรงนี้เอิ่ม ออกอีกอะ ของแรกก็คือว่าภาพเป็นแบบ อืม มีท่ออากาศ แล้วก็อากาศแตกเนาะ แล้วก็มีเหมือนอะไรกำๆกิ่ง โดนกากาเมื่อกินอีกคงแล้วค่ะ เออ พี่แกกูไม่ค่อยก็ง่ายลอกเท่าไหร่ <laughs> อ่ะไป โอเค ตรงนี้ก็กระพาบไม่น่ารอดพอกัน กึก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  กึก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  เอาไป ตรงนี้เอิม เป็นกระดูกเลยค่ะ เป็นกระดูกเลยค่ะอย่าให้แมวเห็นนะครับคาบกระดูกไปเลยค่ะ เมื่อกี้แมวเพิ่ง เมื่อกี้แมวบ้านก้อยก็เพิ่งขโมยกระดูกไป กว่าจะแย่งคืนมาได้ มีกระดูกหมูแล้วก็วางไว้บนกาก็เก็บกาดูแมวแอบขึ้นโต๊ะขโมย เก็บ ของนี้ซอมบี้ค่ะ แบบ ขนาดลูกกล่องที่เป็นซอมบี้ โอ้โหยืดเทีย ยืดโอ้โห ของเก็บงานกล่องขวัญ อ่ะต่อไป โอ้โหกาผสมเยอะ เครื่องนี้เจอแบบกาเยอะเลยเพียบเลย เหมือนเป็นกากามืดเลยสักอย่างแล้วก็มีกาเพียบ พยายามเอาภาพติดแค่ เที่ยว อ่ะ ตรงนี้เออเหมือนกับไม่ใช่โครง น่าเป็นไก่พันธุ์อะไรสักอย่าง ที่ไก่อากาศแล้วก็ ไอ้กาสามเหลี่ยมนี่มันเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ จำไม่ได้ฮะ เอาก็ไป โอเคตรงนี้กุยกันหรออุ้ยกาย เออเออเออคือ พี่โหดมากค่ะ โอ้โหตรงนี้คืออย่างร้อง เออพี่เป็นพวกเดียวกับ คือเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะเนี่ย คือ ตรงนี้เหมือนกันเลย แต่ตรงนี้ก็ตรงนี้ ตุยเย่ อ่ะไป อ่าตรงนี้ยังก็อยู่ ปิดไฟ แล้วเปิดไฟ ปิด ปิดเปิด ปิดเปิด เรียกไฟฉาย ตรงนี้เออ พี่แกก็ง่าเกินลอกอยู่อะ ถึงจะดูแปลกๆไปหน่อยก็เหอะ เหมือนกับขังอากิดเชื้อ เชื้อกอมบี้ <laughs> ไม่ใช่อะ <laughs> คือ ไก่หน้ากาก ที่ดูเคดี เออเข้าไปตรงนี้เนาะ โอ้โห พี่เหลือแค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ก็มุยถูกหรือ ลงเอามาทำแค่ตรงเดียวค่ะ โอ้โห ต่อไป ตรงนี้ก็เออไม่น่ารออีกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลงร่าง เดี๋ยวนะ เหมือนเคยเล่นม็อกหนึ่งที่แปลงร่างได้แบบนี้เหมือนกันนะ โอ้โห เออว่าแต่พี่เป็นตัวกองเรื่องใช่ไหม น่าจะเป็นตัวกองเรื่องอะแปลงร่างเป็นสารพัดอย่าง เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เฮ้เพื่อน อือฮึ ทำไมมันมีเสียงเหมือน ลำบักวะ อือฮะ เจ็บ โอเคนี่ ว่า บอกกันตรงอะคือไม่อยากแก้เออเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือแอบในล็อกเกอร์ แอบในล็อกเกอร์แล้วก็ผม เห็นแค่ตา เหมือนกับมันกลัวไหม เดี๋ยวนะเกมรอ เออพี่รอไหมคะหรือพี่กุยเยแล้ว
Corpses are walking in the night. Hide, fight, or you'll see. Where am I? Lights are now out. Eyes in the dark. Run through the halls and make your mark.
เออเมื่อกี้คือไงอะคนนี้เนาะ โอ้โหคนนี้ โดนความมืดกลืนกินหมดเลยค่ะ โอ้ โอ้ แล้วไอ้ตรงหัวนี่มาอะไรอะหมวกเหรอ หมวกหรือแค่ผ้าโพกหัวหรือเป็นของผม เห็นแต่ตาค่ะ สร้อยเก๋นะ อ่ะต่อไป ตรงนี้เออเออโทษทีตรงนี้ อาการเหมือนได้รับบาดเจ็บหรือโดนเอ่ออะไรสักอย่าง เลยโดนกัดกินอยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วพี่แกเอออีกไม่ช้าก็น่าจะตุยค่ะ <laughs> สภาพ อ่ะก็ไป โอ้โอเลย <laughs> เอ้ยตรงนี้ <laughs> เป็นภาพ error เลย โอเค แงวมาก เก็บตรงนี้เออ ทำไมครั้งนี้ถึง Undertale ไม่ Undertale ก็ไอ้มกแดงอะทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวเออ งั้นปิดเพลงดีกว่า โอเค เสียงนี้น่าจะชอบสุดแล้วนะ อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย